สนุกคิด วิทยาศาสตร์
เข้าสู่ช่วงแรกครับ สนุกคิดวิทยาศาสตร์ วันนี้เรามาแนะนำเรื่องจะมีดาวดวงไหนคล้ายโลกบ้างครับ
ครับผมโอ้โหอันนี้เป็นคำถามที่ หลายๆคนน่าจะอยากได้คำตอบนะฮะเราถามเด็กๆ2คนนี้ก่อนดีกว่านะครับน้องแพทคิดว่า
ใช่ครับ
ในจักรวาลในเอกภพของเราทั้งหมดเนี่ยจะมีดาวดวงไหนที่คล้ายโลกไหมครับ
แปลว่าน่าจะมี
น่าจะมีเพราะมันมีดาวเป็นแบบล้านล้านดวงนะ
แบบเป็นพันล้านดวงเลย
ไอ้นี่คือล้านแล้วก็ล้านอีกทีนึงไง
เป็นล้านล้านดวงเลย
มันเยอะมาก ล้านล้านดวงเลยนะครับแล้วคิดว่ามีแล้วเรารู้ได้หรือยังทุกวันนี้เรารู้หรือยังว่ามีดาวที่คล้ายโลกหรือเราอาจจะยังไม่รู้เราก็แค่เดาสุ่มว่าความเป็นไปได้อาจจะมีจริงๆเรารู้แล้วนี่มันถึงมาเป็นเนื้อหาที่ ในวันนี้นะครับนะฮะ
โอ้จริงด้วยโอ้ไม่นะ
หน่วยงานด้านอวกาศของสหรัฐคือ
นาซา นาซา
NASA นะครับ NASA ได้เปิดเผยการค้นพบดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายโลกมากที่สุดคำว่าคล้ายโลกนี่น้องแพทคิดว่ามันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
สิ่งมีชีวิตต้นไม้สิ่งมีชีวิต
มีสิ่งมีชีวิตมีชั้นบรรยากาศ
น้ำออกซิเจนบรรยากาศ
มีชั้น
มีอุณหภูมิคล้ายๆเราองค์ประกอบเหล่านี้ก็จะเรียกว่าดาวนี้คล้ายโลกได้ใช่ไหมครับส่วนใหญ่เราจะมองหาดาวลักษณะแบบนี้เนี่ยในตำแหน่งไหนบ้างอะ
ครับ
ต้องมีตำแหน่งคล้ายๆโลกไหมคือต้องไม่อยู่ห่างจากดาวฤกษ์จนเกินไปต้องอยู่ในบริเวณที่คิดว่าแสงส่องถึงเราเคยคิดกันแบบนี้นะ
ต้อง แต่จริงๆแล้วไม่
ความเป็นไปได้เนี่ยมันเป็นไปได้มากกว่านั้นลองนึกภาพดูถ้าโลกเราไม่มีชั้นบรรยากาศตรงที่เราอยู่ตรงนี้เหมาะสมไหมครับน่าจะไม่เหมาะสมนะ
ตาย
เราน่าจะร้อนมากๆถ้าเราไม่มีชั้นบรรยากาศเพราะว่าถ้าออกไปนอกอวกาศเหนือจากชั้นบรรยากาศโลกขึ้นไปอุณหภูมิเนี่ยนะครับเมื่อแดดส่องนี่คือ 250-270 องศาเซลเซียส
โอ้โห
น้ำนี่จะเดือดและระเหิดแห้งภายในพริบตาแล้วถ้าไม่โดนแสงอาทิตย์ต่อให้อยู่นอกชั้นบรรยากาศโลกนิดเดียวนะครับก็ลบได้ 250-270 องศาด้วยเช่นกัน แต่
ลบ
นักวิทยาศาสตร์ก็ยัง เล็งเอาไว้ถึงเรื่องตำแหน่ง ที่อยู่ห่างจากดาวฤกษ์ไม่มากอย่างโลกของเราเพราะอะไรถ้าเกิดดาวดวงนั้นเนี่ยต่อให้มีชั้นบรรยากาศ แต่อยู่ไกลมากๆอยู่สมมติอยู่เท่าเนปจูนเนี่ยแล้วแสงอาทิตย์ส่องไม่ถึงอ่ะมันก็จะมีสภาพแวดล้อมที่อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลานักวิทยาศาสตร์เขามองออกไปในกาแล็กซี่อื่นๆหรือระบบสุริยะอื่นๆเนี่ยเขาส่องกล้องออกไปเขาก็จะมองหาว่ามีดาวดวงไหนที่อยู่ในตำแหน่งคล้ายๆโลกซึ่งตำแหน่งคล้ายๆโลกเนี่ยเขาจะเรียกว่า habitable zone habitable zone เนี่ยคือโซนที่มีระยะห่างที่แสงเดินทางมาถ้าดาวดวงนั้นมีชั้นบรรยากาศก็จะมีอุณหภูมิที่อบอุ่นเพียงพอ
อืมคล้ายๆโลก
ซึ่งอาจจะไกลกว่าโลกเราหรือใกล้กว่าโลกเราสักนิดนึงก็บวกลบได้นิดหน่อยสิ่งที่นาซาเจอนะครับแล้วก็ทำการบันทึกเอาไว้นะครับเป็นการใช้กล้องที่ชื่อว่า
ครับ
เคปเลอร์นะครับเป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศที่มีกำลังขยายสูงสำรวจดาวเคราะห์ในกลุ่มดาวซิกนัสหรือกลุ่มดาวหงส์ไปเจอดาวดวงหนึ่งครับอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า Habitable Zone ดาวดวงนี้ถูกตั้งชื่อผ่านทางคนที่นักดาราศาสตร์ที่ส่องผ่านกล้องเคปเลอร์นะครับก็เลยตั้งชื่อดาวนี้ว่าเคปเลอร์ 452b ด้วยความเหมาะสมและจุดตำแหน่งที่เขาอยู่เนี่ยทำให้มันมี position ที่คล้ายกับโลกมากๆ เขาก็เลยตั้งสมญานามของเคปเลอร์ 452b นี้ว่า Earth 2.0 อยู่ห่างจากโลกแค่ไหนรู้ไหมครับ 1,400 ปีแสง ดาวเคปเลอร์ 452b นี้นะครับมีขนาดใหญ่กว่าโลกประมาณครึ่งหนึ่งนะคือมีขนาดใหญ่กว่าโลกประมาณ
โห
60% แล้วก็มีอายุมากกว่าโลกด้วย ถ้าเราสามารถเดินทางไปที่ดาวเคปเลอร์ 452b ได้แล้วสำรวจพบว่าเขามีชั้นบรรยากาศ โอกาสที่อุณหภูมิบนดาวเคปเลอร์ 452b จะมีอุณหภูมิที่พอเหมาะ แล้วก็จะมีปัจจัยต่างๆที่จะก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตได้
อือหือ
ปัจจัยที่จะทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตได้มีอะไรบ้างครับ
น้ำ
น้ำ
น้ำ โอ้โหนี่
ออกซิเจน
ออกซิเจนไฮโดรเจน
อันนี้นี่คือต้องชื่นชมเลยนะครับเด็กๆนะครับถ้าเด็กๆตอบว่าน้ำเป็นสิ่งแรกนะครับน้ำคือขบวนการสำคัญที่สุดคือปัจจัยสำคัญที่สุดดาวดวงนั้นเนี่ยถ้ามีน้ำโอกาสที่จะเกิดสิ่งมีชีวิตได้เพราะน้ำเนี่ยเป็นตัวทำละลายแล้วก็เป็นเหมือนสนามกว้างๆที่จะทำให้เซลล์ต่างๆเนี่ยมาฟิวชั่นกันมาควบรวมกันมาเกาะรวมกันแล้วสร้างเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์เกิดขึ้นได้ถ้าอยู่บนบกเนี่ยมันเดินหากันยาก
อือหือ
บางตัวไม่มีขาก็ไม่รู้จะดิ้นดุกดิกไปยังไงโอกาสที่จะไปเจอกับคนอื่นแล้วอยู่ในสภาพแห้งแล้งใช่ไหมฮะอยู่ในน้ำนี่สามารถสังเคราะห์แสงเองได้แล้วก็เอาออกซิเจนในน้ำมาหล่อเลี้ยงชีวิตเป็นชีวิตแบบมี
อือหือ
carbon base ก็สามารถทำสิ่งต่างๆได้แล้วโอกาสที่จะพบเจอกับคนที่จะมาเจอกันจับคู่กันผสมพันธุ์หาอาหารคือโอกาสเอาชีวิตรอดของ carbon base อยู่บนน้ำเนี่ยมีโอกาสสูงมากเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องมองหาคือนอกจากเคปเลอร์ 452b จะต้องมีชั้นบรรยากาศและมีอุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วจะต้องมีน้ำอีกส่วนจะมีออกซิเจน
ต้องมีน้ำ
เจน
หรือไม่อาจจะไม่จำเป็นคือเอาง่ายๆถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตแบบเดียวกับโลกเราเป็น
ต้องใช้
carbon base
อ่า
คือสร้างจากคาร์บอน
ก็คือต้องใช้ออกซิเจนหมดเลย
มีส่วนประกอบ ต้องใช้ออกซิเจนในการที่จะฟอกความสะอาดหรือว่าแปลงอาหารเผาผลาญอาหารเนี่ยทำขบวนการแบบเมตาบอลิซึมดูดซึมเนี่ยนะฮะมันต้องใช้ออกซิเจน
อืม
แต่ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็น metal base
metal base ก็คือไม่ต้องใช้ออกซิเจน
ไม่ได้ใช้ออกซิเจนละเพราะว่าออกซิเจนเนี่ยจะทำให้
ก็คือ
oxidize แล้วทำให้เหล็กขึ้นสนิมดาวดวงนั้นถ้ามีออกซิเจนปริมาณน้อยๆก็อาจจะทำให้ดาวดวงนั้นดับสลายได้เลย
กลายเป็นสนิม
จริงเหรอ
ใช่ครับทุกวันนี้นะครับเรายังคง ไม่สามารถมองเห็นดาวที่อยู่ไกลออกไปมากกว่าระบบสุริยะของเราได้นะ คือเราส่องไปเนี่ยเราเห็นแต่แสงสะท้อนกลับมาแต่เรายังไม่เห็นสภาพแวดล้อมบนดาวนั้นแล้วเราทำให้ความรู้ที่เรามีเนี่ยนะครับเราได้แต่คำนวณเราได้แต่กะเกณฑ์จากแสงที่สะท้อนออกมาแล้วก็ภาพจากกล้องอวกาศที่ค่าที่วัดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอินฟราเรดอะไรก็ตามแต่ สุดท้ายเรายังไม่เคยเห็นกับตาว่าจะมีดาวดวงไหนที่มีโอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิตไม่ต้องเป็นมนุษย์ไม่ต้องเป็นคนไม่ต้องเป็นเอเลี่ยนแต่ขอให้เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเล็กๆก็ยังดี ถ้าเจอก็จะถือเป็นความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่มนุษย์เราจะทำได้ในชั่วชีวิตนี้อ่ะสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้นะครับก็นำเสนอว่าอาจจะเป็นไปได้ถ้ามีดาวที่อยู่ในจุดที่เหมาะสมนะฮะ